เปิดบ้านหรูอุ้มนิวเคลียร์ราคา ห้าสิบ ล้านอลังการมาก เรียกได้ว่าเป็นสองพี่น้องสุดแซ่บที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากสำหรับอุ้มลักขณาและนิวเคลียร์หรรษา ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ต่างออกเรือนกันไปแล้ว แต่ก็ยังทำงานในวงการ และทำธุรกิจส่วนตัว ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากจริงๆเลยนะคะเนี่ยกว่าจะมีชีวิตที่ดีได้ทุกวันนี้บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียว เพราะทั้งสองสาวอุ้มนิวเคลียร์ทำงานกันอย่างหนัก เพื่อที่จะให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายที่สุด ล่าสุด ในรายการโดนอุ้มตอนบุกบ้าน ห้าสิบ ล้านของอุ้มและนิวเคลียร์ก่อนออกเรือน ทางช่อง ยูทูป อุ้มลักขณาสาวอุ้มก็ได้พาบุกบ้านสุดหรู บอกเลยว่าสวยงามทุกมุม อุ้มเผยว่าเป็นบ้านในเมืองที่การออกแบบให้ความรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทเป็นตึกสองฝั่ง โดยตึกหนึ่งยกให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ ส่วนอีกตึกหนึ่ง สามพี่น้องก็ตบตีแย่งชิงกัน ตอนแรกทางสถาปนิกดีไซน์มาเพื่อประกวด ไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายแบบทั่วไป แต่โชคดีที่มีคนแนะนำ พออุ้มมาดูก็รู้สึกชอบเลย เพราะมันใช่ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็อยากซื้อคืนเหมือนกัน เผื่อลูกๆโตแล้วต้องมาเรียนที่กรุงเทพ ส่วนโทนสีและการตกแต่งจะออกไปในโทนมืดๆดำๆ แต่สวยหรูดูคลาสสิก ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อุ้มชอบมากที่สุดก็คือห้องน้ำที่มีอ่างจากุชี่ อีกทั้งกระจกในห้องน้ำก็ยังสวยทุกบานอีกด้วย บอกเลยว่าเป็นบ้านที่หรูหราอลังการมากแน่ ใครเห็นก็ต่างอยากได้เป็นของตัวเอง ไม่แปลกใจที่สาวอุ้มอยากซื้อคืนเอามาเป็นของตัวเอง มันสวยมากจริงๆค่ะทุกคน